เกณฑ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีตุล ช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ชีวิตจะดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่องด้วยกัน ชีวิตร่ำรวยเงินทองด้วยคำว่าโชคลาภวาสนากลับกลายเป็นเศรษฐี สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายจากปากโหราศาสตร์ชื่อดัง และมีหลายท่านได้ทำนายไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีตุล ช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชีวิตจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สามเรื่อง ชีวิตจะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา โชคลาภวาสนาจะพาท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี กราบสวัสดีชาวราศีตุล และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันโต Channel วันนี้ทางช่องของเราได้นำคำทำนายจากโหราศาสตร์ชื่อดังหลายท่าน มาเผยแพร่และถ่ายทอดให้กับชาวราศีตุลได้รับรู้ ถึงเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของตัวเอง เมื่อได้เริ่มต้นเดือนตุลาคม หลายสิ่งหลายอย่างก็จะเริ่มทยอยมีการเปลี่ยนแปลง ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดกว่าที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ได้วนเวียนได้ทำงานแบบซ้ำๆเดิมๆและยังคงไม่มีการพัฒนาไปข้างหน้า ชีวิตของท่านได้เดินทางมาถึงจุดที่ท่านจะต้องเลือก ว่าท่านจะเลือกทางที่ดีให้กับตัวเองหรือไม่ สำหรับชีวิตของชาวราศีตุล จะไม่มีคนไหนที่จะไม่เลือกทางที่ดีให้กับตัวเองอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงจะได้รับแรงกระตุ้นจากสิ่งที่ท่านไม่สามารถมองเห็นได้หรือว่าสิ่งลี้ลับ และไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้โดยเด็ดขาด ชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม เกณฑ์ดวงชะตาถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีอีกเดือนหนึ่ง จะมีหลายสิ่งหลายอย่างในตัวของท่าน จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี และยังจะมีคนไกลเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามามีบทบาทหน้าที่ในชีวิตของท่าน นับตั้งแต่วินาทีนี้ต้นเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะดีขึ้นและเห็นทันตา สำหรับคนไหนที่มีชีวิตที่ตกทุกข์ได้ยากและยังลำบากอยู่ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลไปในทางด้านที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน รวมถึงเรื่องของโชคลาภวาสนา สิ่งเหล่านี้จะพาท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี สำหรับการงานที่ท่านได้ทำอยู่เป็นประจำ ก็จะไม่ย่ำอยู่กับที่อีกต่อไป จะมีการพัฒนาไปข้างหน้า ทั้งงานประจำ งานวิเศษหรืองานรับจ็อบ รวมถึงธุรกิจที่ท่านได้เปิดเป็นของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลไปในทางด้านที่ดี จะมีความเจริญก้าวหน้า จะมีคนไกลยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาชี้แนะแนวทาง เพราะพวกเขาเหล่านั้นได้มองเห็นถึงความลำบากของท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเขาได้สละเวลาอันเป็นส่วนตัว เวลาอันมีค่าเข้ามาชี้แนะแนวทาง เข้ามาทำให้ท่านนั้นทำในสิ่งที่ถูก ทำในสิ่งที่ควร ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีอีกช่วงหนึ่ง แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ท่านก็ย่อมจะต้องปล่อยสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิต และท่านจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทดแทน ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลง ท่านอย่าคิดที่จะลังเลเป็นอันขาด การเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านเป็นคนกำหนดชีวิต ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้น สิ่งไหนที่ยังคงเป็นปัญหา ที่ทำให้การงานของท่านเดินหน้าต่อไม่ได้ นับจากนี้เป็นต้นไป กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ก็จะมีผู้คนให้ความสนใจในตัวของท่านมากขึ้น จะมีผู้คนคอยช่วยเหลือ จะมีผู้คนแบ่งเบาภาระหน้าที่ จะมีผู้คนคอยชี้แนะแนวทาง ให้ท่านนั้นทำในสิ่งต่างๆ และท่านก็ยังคงเป็นคนที่ถูกโฉลกกับเจ้านายหรือหัวหน้าแบบไม่น้อย มีอะไรท่านก็จะเป็นคนที่เสียสละทำในสิ่งต่างๆ และท่านยังคงเป็นตัวแทน เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในแผนกที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง หรือข้าราชการ ท่านก็จะได้รับพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ถือว่ากิจการงานของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม การงานของท่านยังไม่มีอุปสรรค ยังไม่มีปัญหาเข้ามาทำให้กิจการงานของท่านติดขัด แต่ถ้าหากคนไหนที่ทำกิจการงานการค้าการขาย ท่านก็ยังคงมีโอกาสเปิดสาขาเพิ่มมากขึ้น และเป็นที่น่าจับตามองของหุ้นส่วนใหญ่ๆ ที่เขาเหล่านั้นจะเข้ามาร่วมลงทุน และส่งผลให้กิจการงานของท่านรุ่งเรืองไปข้างหน้า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเดือนตุลาคมของชาวราศีตุล ชีวิตของท่านถือว่าได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่ที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับตัวของท่านเอง ว่าจะเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของท่านหรือไม่ ถ้าหากท่านปฏิเสธไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปแบบน่าเสียดาย สำหรับคนไหนที่ท่านไม่เคยชอบ หรือไม่ถูกโฉลกกับตัวของท่าน ท่านก็อย่าเก็บเรื่องนี้มาใส่ใจ มันจะส่งผลให้ท่านนั้นเกิดความเครียด และจะส่งผลไปถึงกิจการงานของท่านอย่างแน่นอน บางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจจะเข้ามาเป็นบทพิสูจน์ เข้ามาเป็นบททดสอบก่อนที่ตัวของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆ การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างก็เช่นกัน ก็จะมีบททดสอบเข้ามาทดสอบใจของท่านเช่นกัน ถือว่าเดือนตุลาคมเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีที่สุด การงานทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวสำหรับชาวราศีตุล แต่ก็จะมีเรื่องให้ท่านนั้นลังเล สำหรับงานประจำหรืองานพิเศษ งานพิเศษมันจะเข้ามาเป็นชั่วครั้งชั่วคราว และสามารถสร้างรายได้มากกว่างานประจำของท่านอย่างแน่นอน จึงเกิดคำถามขึ้นมาภายในใจของท่าน ว่าท่านจะเลือกสิ่งไหน สำหรับบางคนอาจจะปล่อยงานประจำ และถ้าหากงานพิเศษงานจ็อบไม่มี มันก็จะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นลำบากในภายภาคหน้า ขอให้ชาวราศีตุลเลือกในสิ่งที่ท่านนั้นพึงพอใจและมั่นคงในชีวิต งานพิเศษสามารถทำได้แต่อย่าทิ้งงานประจำเป็นอันขาด ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในช่วงเดือนตุลาคม ถือว่าดีที่สุดของชาวราศีตุล สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม การเงินของท่านยังคงไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นรายได้ได้มาจากงานประจำหรืองานพิเศษของท่านก็ตาม ถือว่าท่านยังคงไม่เจออุปสรรคในช่วงนี้ ท่านยังคงได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง และสำหรับบางคนอาจจะได้รับเงินก้อนในช่วงเดือนนี้ ถ้าหากใครได้มีการติดป้ายประกาศขายสิ่งของอันมีค่า หรือรวมแม้แต่สิ่งของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงเดือนตุลาคม ท่านมีโอกาสได้รับข่าวดี ท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต และตัวของท่านก็พึงพอใจในสิ่งที่ท่านจะได้รับในครั้งนี้ บางคนก็จะมีชีวิตที่กลับกลายเป็นเศรษฐี และท่านจะนำเงินเหล่านี้มาตั้งหลักปักฐานสร้างฐานะให้มั่นคงแข็งแรง ส่งผลให้ชีวิตของท่านเป็นคนที่มั่งคั่งมั่งมี เงินทองไหลนองเทมา บางคนก็สามารถปรับเปลี่ยนชีวิตที่ไม่มีกินไม่มีใช้ ชีวิตของท่านก็จะผันเปลี่ยนหลังจากนี้ ทำให้ท่านนั้นมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ ชีวิตโชคชะตาของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน บางคนได้เงินมาเพื่อที่จะสร้างฐานะให้กับตัวเอง บางคนได้เงินมาถือว่าจะเปลี่ยนชีวิตกลับกลายเป็นเศรษฐีได้เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีตุล แต่จะมีข้อควรระมัดระวังในช่วงนี้ ถ้าหากมีคนไกลหรือคนที่ไม่สนิท คนที่ไม่ใกล้ชิดมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง ให้ท่านนั้นด่วนปฏิเสธไปก่อนในช่วงนี้ เพราะเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านกับคนไกลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าหากเขาได้เงินจากตัวของท่านไป ท่านจะไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ให้ท่านนั้นหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนี้ไปก่อน ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนาที่เด่นที่สุดในเดือนตุลาคม บางคนมีบุญเก่าที่ได้สะสมมาในครั้งอดีตที่ผ่านมามามากพอ บุญกุศลจะส่งถึงตัวของท่านของแต่ละคนไม่พร้อมกันอย่างแน่นอน บางคนมีโอกาสถูกหวยรวยโชคในงวดที่จะถึงนี้หรืองวดข้างหน้านี้ด้วยซ้ำไป และมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีรถ มีบ้าน มีกองทรัพย์สมบัติ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น ขอให้ท่านนั้นอย่าท้อแท้ที่จะทำความดี บุญบารมีที่ท่านได้เคยทำก็จะส่งผลถึงตัวของท่านอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องของความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคม วาจาของท่านเป็นเรื่องที่เด่น คนจะรักคนจะหลง หลงในคำพูดคำจา คำพูดคำจาก็จะเป็นเสน่ห์หวาดล้อมให้คนที่ได้ฟังหลงไหลในตัวของท่าน บางคนอาจจะพบรักในเดือนตุลาคมนี้ สำหรับคนที่รอมานาน ท่านมีโอกาสที่จะได้พบคู่ด้วยวาจาของท่านอย่างแน่นอน สำหรับคำทำนายจากปากอาจารย์ชื่อดังหลายท่านในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีตุล ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่สำคัญให้ชาวราศีตุลหมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นสร้างกุศลผลบุญให้กับชีวิต เพื่อที่จะเสริมดวงเสริมชะตาให้กับชีวิตของท่าน สิ่งที่เป็นสิริมงคลก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านเอง ที่สำคัญให้ชาวราศีตุลไปกราบไหว้พระปางประจำวันเกิดของท่าน เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานคลื่นแห่งบุญที่อยู่รอบตัวของท่านเข้ามาในชีวิต และจะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานหรือไปไหนมาไหนก็จะไร้อุปสรรค การงานราบรื่นการเงินคล่องตัว ท่านก็จะมีโอกาสถูกหวยรวยโชคในงวดที่จะถึงนี้ ขอให้ชาวราศีตุลน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาโภคทรัพย์ ขอให้ชาวราศีตุลกล่าวคำว่าสาธุ อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ และพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะดึงดูดพลังงานคลื่นแห่งบุญ ส่งผลให้ชีวิตของท่านและกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นราบรื่น ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีตุลเคารพนับถือ และดลจิตดลใจให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง และดลบันดาลให้สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ชีวิตร่ำรวยเงินทอง กองทรัพย์สมบัติหล่นทับ และกลับกลายเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ